สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับ test scope นะครับก่อนปล่อยให้ลูกค้านะครับหลายคนสั่งจองกันไว้หลายตัวหลายเครื่องเลยแต่ยังปล่อยไม่ได้นะครับต้องมาเซตเครื่องต้องมาล้างหน้า contact นู่นนี่นั่นเยอะแยะนะครับเพราะว่าตัว scope เองนะครับมีอายุอานามนานแล้วนะครับตัวเครื่องใช้ได้แต่ว่า หน้า contact พวกนี้ต้องทำความสะอาดให้มันขึ้นให้มันเสถียรนะครับตอนนี้ก็เนี่ยอย่างตัวเนี้ยนะครับก็ใช้ได้นะครับ ก็ต้องปรับจนกว่าต้องทำหน้าทำความสะอาดหน้า contact จนกว่ามันจะสมบูรณ์มากที่สุดนะครับ เพื่อลูกค้าเอาไปใช้งานแล้วจะได้ไม่มีปัญหานะครับหรือให้ใช้งานได้ ให้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับหลายคนสั่งจองไว้แต่ยังส่งไม่ได้นะครับต้องทำเครื่องก่อนนะครับหลายขั้นตอนหลายฟังก์ชันนะครับต้องทำให้มัน โอเคซะก่อนเนาะในการวัดสัญญาณต่างๆนะ นี่ โอเคอันนี้เอาฟังก์ชัน gen มาป้อนสัญญาณให้เพื่อทดสอบนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเกือบสมบูรณ์แล้วแหละนะครับ scope ตัวนี้ ฟังก์ชัน component ก็ใช้งานได้นะครับ ค่อยๆทำไปทีละตัวนะครับก็ ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะทำได้ทีละหน่อย อันนี้ความถี่1เมกนะครับ นี่นะความถี่1เมก ก็จะเพี้ยนๆหน่อยเอียงๆหน่อยไม่ใช่เพี้ยนนี่ ก็จะเพี้ยนเอียงๆหน่อยแล้วความถี่1เมก นะครับโดยปกติเราก็ไม่ได้ใช้ถึง1เมกขึ้นทรายนี้สวยเลย1เมก นี่นะครับนี่นะ1เมก วัดความถี่1เมกได้นะครับ โอเค นี่นิ่งๆนะครับนี่นะ อาจจะได้ยินเสียงเพลงเข้าไปใน วิดีโอหน่อยนะครับช่วงนี้เทศกาล <laughs> ร้องผิดคีย์ เต็มรอบข้างนี่มีแต่คนร้องเพลงคาราโอเกะแต่เรานั่งทำงานอยู่คนเดียว นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจ scope ก็ลองดูไว้นะครับแต่ นะก็ยังส่งไม่ได้นะครับอย่าเพิ่งจองอย่าเพิ่งโอนตังเข้ามานะครับใจเย็นๆเดี๋ยวแจ้งอีกทีนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ